สนับสนุนโดย ยาแคปซูลสมุนไพรรางแดง โทร 092-352-4446
จริงๆคิดตลอดคิดตลอดนะคะตัดผมสั้นดีไหมซอยทรงนั้นถักมาอย่างนี้จริงๆก็เคยเปลี่ยนแค่แบบม้วนอาจจะม้วนเคิร์ฟๆอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่พอความมั่นใจมันไม่มี แล้วก็ความสวยมันก็ไม่เกิด <laughs> ก็เลยต้องอยู่แบบนี้แล้วก็มีเขาเรียกอะไรนะคะมีไอดอลของตัวเองด้วย
อ่ะ
ก็คือพี่ จินตหรา พูนลาภ
อ่าแต่พี่จินเขาผมสั้นน่ะ
พี่จินผมสั้นคือไม่ใช่ว่าผมสั้นแบบพี่จินแต่ด้วยความที่ว่าพี่จินเขาก็ผมสั้นตลอดเราก็เลยอยากทรงนี้ตลอดเหมือนกันให้คนจดจำในแบบฉบับของบุญตาคนจะไม่ค่อยเห็นตัวจริงของบุญตาแต่จะได้ฟังผลงานเพลงที่บุญตาร้อง
อ่าฮะ อ๋อ อือฮึ
ก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วทำยังไงเราจะมีให้คนจดจำใช่ก็แค่นั้นเองเสื้อผ้าเราอาจจะเปลี่ยนสีสันได้โน่นนี่นั่นใช่ไหมคะแต่ว่าเรื่องทรงผมการแต่งหน้าหรืออะไรอย่างนี้ก็อยากให้คงความเป็นบุญตาอยู่
อืม